สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้แอนเข็มมาผ้าล่างเห็ดเนาะจ้ะหลังจากออกมาจากป่าแล้วเนาะจ้ะ แอนก็กำลังสีปาดขาเห็ดเนาะพี่น้อง เอามาให้ชมผลงานเนาะจ้ะ แอนก็สิ ปาดมาแล้วเหรอวะแต่ว่าแอนก็สิอยาก เบิ่งเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันพี่น้องเสียงน้ำเลยเด้อ แอนเสียวลงเนาะจ้ะเบิ่งแต่ละดอกเนาะพี่น้อง ความใหญ่ มันสิปาดเนาะแต่อันใดมันเปื้อน ดำๆแน่ นี่แต่ดอกงามๆพี่น้องโอ้เสียดายมน มันจะเป็น จุกนมอยู่ในนี่เนาะจ้ะพี่น้อง สิแช่น้ำเกลือไว้สักก่อนเนาะจ้ะพี่น้องนี่ มันจะเป็นต้มอยู่หมองกลางนี่จ้ะกันดอกอ่อน ใส่ถุงมามันรู้สึกว่ามนนะจ๊ะมันหล่นตะกร้าเนาะพี่น้อง สะอ่อนน้ำแอนนะจ๊ะ ต้มแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้เนาะจ้ะพี่น้อง มาก็โทรมานำเลยพี่น้องเลย เป็นตุ่มตุบโบกอยู่นี่ หวานจ้ะ อร่อย ค่อยเอาออกมันสิมนเนาะพี่น้อง กันดอกอ่อนก็สิเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้พี่น้อง แช่น้ำไว้อันสิฟ้าวอาบน้ำพี่น้องอันย่านขั้น ดอกอ่อนจ้ะ ดอกนี่นะพี่น้อง ดอกนี้แก่แล้ว กินไปจ้ะ ดอกได้แก่ก็บ่เอาเนาะพี่น้อง มันถือฝนหลายๆ แต่ดอกง่ายๆพี่น้องเลย ไปพอห้อยกวางห้อยหมูปลากับบ่รู้แต่ว่าหูว่า มาหากินขวด ดินเต็มอยู่พี่น้อง ดอกเนียงกับสิถิ่มนะจ๊ะ เก็บไปแล้วหนึ่งถุง นี่แช่น้ำเกลือไว้สักก่อน อ่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวก็ไหว้แล้ว เดี๋ยวเกลือมันลงจ้ะ สารนะจ้ะ บ่ได้กินเห็ดเผิงหรอกจ้ะปลานี่บ่มีเห็ดเผิงนี่มันว่ายแล้วบุ งามค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันนะ นี่ก็ตายผีอีกเด้อพี่น้องเลย พี่ งามหลายพี่น้อง มันขานั่งรถ ไงครับลำปะเรือ มื้ออื่นก็สิเข้าอีกหลังเลิกงานจ้ะ ไปเอามาฟิตไว้ ไม่ต้องซื้อนะจ๊ะ เนี่ย สะอ่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวหนังสือมาให้เบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะ สื่อภาษาเยอรมันเนาะจ้ะพี่น้อง เขาบอก ลักษณะ มีช้อนนี่กินได้เนาะจ้ะพี่น้องเห็นว่ามือแอนนี่มีช้อน คันเป็นรูปกะโหลก จังซี่นั่นจังแสดงว่ากินบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องหนังสือเล่มนี้นะ เห็ดต่างแดนเนาะจ้ะในเยอรมัน แอนก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ละดอกอ่อนนะจ้ะ ดอกอ่อนเนี่ยที่มันเป็นตุ่มๆเนี่ยเป็นจุกนมนี่จ้ะ กินได้เนาะจ้ะ แอนก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ศึกษาเป็นน้ำกันเนาะจ้ะผู้ใดมาอยู่ต่างแดนไม่วะแต่ว่าผู้เพิ่นมาอยู่ก่อนเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกคันผู้เพิ่นเข้าป่าหาเห็ดว่า แอนก็เรียนรู้นำพี่ๆแน่หนังสือแน่ มักจ้ะแนวมักเห็ดนี่ แซ่บเด้อจ้ะนี่กึดกึดกึดเลยได้นี่ แซ่ไว้สักก่อน นึ่งก็แซ่บต้มก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง หลายๆครับพี่น้องมื้อนี้ นั่งออกหลายครับพี่น้อง มันก็สิล้าง น้ำนึงแล้วยังสิแช่ไว้อีกน้ำสองนะจ๊ะพี่น้อง ดอกนี้อ่อนค่ะโอ้จะได้หักพี่น้องเลย ใส่ถุงมาใส่กระเป๋าเปงหลังมันเลยรัด แม่ปุระ ไม่แพ้ใครเลยนะจ้าเห็ดดอกนี่ งามคักพี่น้อง หูปลาอะไรจ้าวัน ดอกนี้หน่อย บ่ได้ปาดขาเด็ดดอกนี่ดอกเด็ดเอา เส้นสิบักไว้ซะก่อนเบิ่งตอนต้มนะจ๊ะ แมตช์สองพี่น้องเรื่องกดกล้องอีกแล้ว แต่ดอกงามๆพี่น้องเลย พูดละ ดอกเดียวซุปอิ่มนะพี่น้อง เอา ออกมากันนะสั้นนี่ พูดละ ฝนตกหลายมือหลายพี่น้อง อันนี้แช่ไว้สักก่อนพี่น้องเลย อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก สะอ่อนเนาะพี่น้อง เกลืออยู่ใส่ เห็นสิล่างจักสองน้ำสามน้ำเนาะจ้ะ แช่น้ำเกลือไปสักก่อน สะอ่อนนี่พี่น้องเลย